สวัสดีครับผมพบกับผมหนึ่งนะครับกับเกม poke saga นะครับผม วันนี้นะครับจะมาอธิบายเรื่องอ่าเรื่องประดับนะครับ ประดับเซตทองดำแล้วกันนะครับ ลืมอธิบายไปว่าก่อน ก่อนที่จะทำเซตทองดำนี่นะครับ ต้องมาเอ่อ ต้องมาล้าง ล้างคุณสมบัติที่เซตประดับคือประดับชุดนี่นะครับ ไม่ใช่ว่ามาล้างอยู่ตั้งแต่เซตเซตพวกนี้นะครับ เซตพวกนี้ถ้าล้างก็จะได้คุณสมบัติแค่สามสามนะครับผม เห็นไหมจะเขียนว่าสามนะครับ ผมเข้าไปดูข้อมูลด้วยแหละ หรือไม่ก็เซตนี้ก็ยัง พอลุ้นอยู่นะครับ อาจจะออกสีบ้างนะครับ อาจจะมีเอ่อ status ที่สี่โผล่มาอยู่นะครับ แต่ถ้าจะให้ดีก็ให้มาล้างใน ในประดับชุดนะครับ ให้มาล้างในระดับนี้นะครับ ก่อนที่จะทำเป็นเซตทองดำนะครับผม เซตพวกนี้นะ โอเคพอพอจะเข้าใจแล้วนะ เพราะว่าโอกาส โอกาสที่จะติด ที่จะได้คุณสมบัติที่สี่ที่ดีๆ ก็ ก็มาล้างในในประดับเซตเซตนี้แล้วกันนะครับ ที่ทำให้ดูคือทำให้ดูเฉยๆนะครับ เพราะว่าถ้าจะมาล้างในประดับเซตพวกนี้ก็ไม่มีของนะ ยิ่ง ยิ่งเลเวลสูงก็มีโอกาสติด ติดง่ายนะครับผม สำหรับประดับชุดสีทองนี่นะครับ ประดับชุดนะครับ จะพูดแบบคร่าวๆแล้วกันนะ ถ้าใครอยากจะ เอ่ออยากจะรู้ข้อมูลเชิงลึกนะครับ ให้มาอ่านอ่านในนี้เอานะครับผม เขาจะเขียนบอกว่ามันจะบวกอะไรบ้างนะครับ ผมจะสรุปสรุปให้ฟังแล้วกันนะครับผม พวกนี้ก็จะเหมือนกันนะครับ จะเป็นเสื้อหรือรองเท้านี่คือ status รวมนะครับ ถ้าใส่ครบชุดนะครับ คุณสมบัติพิเศษนะครับ ส่วนมากก็จะมาเปิดอยู่ที่ตอนคุณสมบัติพิเศษนะครับ อย่างเช่น ชุดนี้นะครับ ก็สร้างความเสียหาย ยี่สิบห้า แล้วก็ลบความเสียหาย ยี่สิบห้า นะครับ เป็นเซตที่สมดุลที่สุดนะครับ ในทั้งหมดทุกเซตนี้นะครับสำหรับเซตแรกนะครับ โอเค เซตนี้ผ่านไปนะครับ พอจะเข้าใจนะ เซตพวกนี้หาง่ายอยู่นะครับ รวมง่ายอยู่แต่ก็ เซตนี้เป็นเซตที่สมดุลที่สุดนะครับ เป็นพลัง จะบวกพลังโจมตีบวกจะบวกพลังป้องกันนะครับ เท่าๆกันนะครับ เป็นเซตที่สมดุลที่สุดนะ มาเซตที่สองนะครับ อธิบายแบบ แบบพอคร่าวๆนะครับ เซตนี้นะครับก็เป็นเซตเรียกว่าเซตถึกสาม turn นะครับ ที่เรียกว่าเซตถึกสาม turn ก็คือว่า ถ้าเราตีบวกเวลาเราใส่ประดับใช่ไหมเราจะ เอ่อ อัพอัพพลังใช่ไหม การอัพพลังนี่ก็มันจะเป็น เวลหนึ่งเวลสองเวลสามอะไรก็ว่าไปนะครับ ถ้าอัพครบชุดนะ ถ้ารวมหมดมันก็จะจะอยู่ตรงนี้นะครับ จะมันจะขึ้นเขียวๆมาว่าเราอัพได้ถึงเท่าไหร่เท่าไหร่นะ เดี๋ยวจะกดให้ดูนะครับ เอ่อต้องกดให้ดูทีอย่างนี้ นี่คืออัพอัพให้ได้คุณสมบัติสุดท้ายแล้วนะครับ อย่างนี้นะครับ ตัวนี้ก็อัพให้เต็มแล้วนะครับ ตัวนี้อัพได้มาแค่นี้นะครับ ได้แค่เจ็ดสิบหกยังไม่ถึงเก้าสิบ ก็จะยังไม่ได้คุณสมบัติพิเศษนะครับผม พวกนี้พอเข้าใจแล้วนะครับ โอเคเราจะไปที่ ชุดเราต่อนะครับ ประดับชุดทองดำนะครับ เซตนี้คือเซตถึกสาม turn นะครับ ที่เรียกกันนะครับ คือตีบวกได้ครบ ครบเอ่อหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ ก็จะเปิดล็อกนะครับ ครบสองร้อยสิบก็จะเปิดล็อกนะครับ คือหนึ่ง turn ลบห้าสิบนะครับ ถ้าเราตีบวกครบก็จะ เอ่อลบความเสียหายห้าสิบ ภายในสอง turn นะครับ ภายในสาม turn นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับเซตที่สองนะครับ ส่วนเซตที่สามนี่ก็ง่ายๆครับ บวกห้าสิบนะครับ ถ้าเพิ่มมาอีกก็บวกห้าสิบ ถ้าเราเพิ่มครบสองร้อยเจ็ดสิบ ก็จะบวกอีกห้าสิบนะครับ ก็เป็นสาม turn นะครับ เอาง่ายๆก็คือ เซตนี้สาม turn แรกจะถึกนะครับ ส่วนเซตนี้ในสาม turn แรกจะตีแรงนะครับ ก็ damage กับป้องกันนะ มาเซตนี้นะครับ เซตนี้นี่คือเป็นเซตเพิ่มความโกรธนะครับ เอาง่ายๆก็เพิ่มความโกรธนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มความโกรธ สิบเปอร์เซ็นต์ คือพวกนี้เพิ่มเพิ่มไม่ได้ทับกันนะครับสำหรับเซตนี้นะครับ สามสิบ แล้วก็บวกมาอีกสิบนะครับ ทุกครั้งที่ได้รับ ความเสียหายขี้ บวกสาม บวก สามเปอร์เซ็นต์ สะสมได้ เก้าสิบเก้า อะไรประมาณนั้นนะครับ แต่จะบอกคร่าวๆว่าเซตนี้คือเพิ่มความโกรธนะครับ คือพวกที่ ulti บ่อยๆนะครับ พวกจะเป็นเซราบี้ก็ได้ที่ ulti แล้วป้องกันนะครับ หรือจะเป็นเอ่อพวกเดโอ พวก มิวทูกงมิวทูเกาะอะไรพวกนี้นะครับ ที่ ชอบใช้ ulti บ่อยๆนะครับ ก็จะเป็นเซตนี้ จะดีนะครับ มาเซตนี้นะครับ เซตนี้ก็เป็นสายควบคุมนะครับ แต่ในนี้จะได้เขียนไว้หรือเปล่า เหมือนในนี้จะไม่ได้เขียนนะครับ ทุกครั้งที่ได้รับความเสียหายมีโอกาสเกิดผล ลดความเสียหาย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีผลหนึ่ง turn อะไรประมาณนั้น แต่เซตนี้นี่เป็นเซตควบคุมนะครับ อย่างเช่น พวกยักษ์เขียว พวกที่ พวกที่ทำให้ชาวบ้านเขาติดมึนติดหลับติดอะไรก็แล้วแต่นะครับ ติดสตันอะไรก็แล้วแต่ พวกสายฟงสายฟ้าที่เป็น พวกทำให้ชาวบ้านเขาชาอะไรประมาณพวกนั้นนะครับ ประมาณพวกนั้นนะ ก็ให้ใส่เซตนี้นะครับ เป็นสายควบคุมนะครับ โอเค ส่วนเซตนี้นะครับ เซตนี้ที่ตอนแรกว่ามันถึกคือมันตีบวกไปเยอะแค่นั้นเองนะครับ ของผมที่ใส่นะ เซตนี้มันเป็นเซตหลบหลีกนะครับ เซตหลบหลีกนะครับ คือ เอช พี เหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ จะไม่โดน debuff ใดๆ เข้าใจไหมคือถ้าเลือดลดน้อยลงกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ จะไม่โดนพิษโดนอะไรทั้งหลายแหละจะไม่โดนอะไรประมาณนั้นนะครับ คือเป็นเซตหลบหลีกนั่นเอง ก็มีป้องกันด้วยเป็นเซตหลบหลีกนะครับ เซตนี้ ผมก็ใส่ให้การ์ดอนอยู่นะ จริงๆ เอ่อ การ์ดอนใต้ดินนะครับ จริงๆผมว่าจะใส่ให้ เอ่อ เมกาการ์ดอนนะครับ แต่ก็ไม่ได้ใส่นะ เพราะว่าตัวนี้มันบวกพลังเยอะสุดนะครับ จะตอนแรกจะใส่การ์ดอนให้จะใส่เซตนี้ให้การ์ดอนนะครับ แต่เซตนี้มันไม่ได้ตีบวกก็เลยไม่ได้ใส่แถม ตอนรีมาน่ะของผมอ่ะมันรีได้ Special Attack นะครับ แล้วก็เอามาเลยนะครับ เพราะว่าตัวนั้นตัวการ์ดอนน่ะมันตีเป็นเอ่อ Attack นะครับ ไม่ใช่ Special Attack นะครับ ผมก็รีไม่ได้นั่นเอง ผมก็เลยไม่ได้ใส่นะครับ โอเคมาเซต Thunder นะครับ เซต Thunder นี่เป็นเซตที่ โจมตีเดี่ยวแล้วโจมตีหมู่ที่เห็นกันในเอ่อ ในในข้ามเซิร์ฟนะครับ ก็จะมีคนเล่นอยู่นะครับเอ่อลิงลิงไฟนะครับ ที่เห็นกันมากๆคือ โจมตีตัวเดียว แล้วมันไปโจมตีหมู่ ก็คือการใส่เซตนี้นะครับ เหมือน เอ่อตอนนี้เห็นเขาใส่กันมิวทูเกาะนะครับ ที่ชอบเอาไปใส่กันด้วยนะครับ เพราะว่าลิงไฟตอนนี้ไม่เห็นคนเล่นแล้ว มิวทูเกาะกำลังมาแรงช่วงนี้นะครับ ก็เห็นเขาใส่กันแต่มิวทูเกาะนะ ลิงไฟนี่หายเงียบเลยนะครับ ไม่ใช่ลิงไฟไม่ดีนะ ลิงไฟก็ยังดีอยู่เหมือนเดิมนะครับ แต่มิวทูเกาะมาใหม่ก็แค่นั้นเองนะครับ โอเค เข้าใจนะเซตนี้คือเซต โจมตีเดี่ยว แล้วก็ไปโจมตีหมู่นะ เพิ่ม speed เพิ่มอะไรด้วยนะครับ และก็มาเซตโฮโอนะครับ เซตโฮโอก็อย่างที่เคยเกริ่นไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ก็เป็น เซตที่อมตะนะครับ ก็อมตะเลยแหละ คือโจมตีแล้วก็ตาย ตายแล้วก็ฟื้นใหม่ เมื่อโปเกมอนต้าน ulti ได้หนึ่งครั้ง เอช พี เหลือหนึ่งแต้ม ใช้ได้หนึ่ง turn ใช้ได้ turn ละหนึ่งครั้ง ก็จะประมาณนั้นนะ คือ โจมตีตาย ตายแล้วก็เกิดอะไรประมาณนั้นนะครับ ไม่แน่ใจว่าหนึ่งร้อยห้าสิบ หรือว่า สองร้อยเจ็ดสิบ นะ ที่ตีบวกเข้าไปนะครับ เพราะว่าเขียนเหมือนกันเดะเลยนะครับ ได้หนึ่ง turn เพิ่ม เอช พี ใช้ได้หนึ่ง turn เหมือนเขียนเหมือนกันเลยนะครับ กับ อันแรกนะ สามารถต้านทาน ulti ได้หนึ่งครั้ง เอช พี เพิ่ม น่าจะประมาณนี้นะครับ ก็เอาง่ายๆคือใส่เซตนี้แล้วอมตะได้อีกชีวิตหนึ่งประมาณนั้นนะครับ โอเค หมด หมดแล้ว น่าจะง่ายกว่าที่จะไปอ่านให้ฟังทีละคุณสมบัติทีละคุณสมบัตินะครับ เพราะว่ามันก็ตีบวกเป็นเปอร์เซ็นต์เป็นอะไรให้นะครับ บวกนั่นบวกนี่ก็เข้าไปอ่านเองว่าอะไรอะไรเป็นอะไรนะครับ ก็เอาง่ายๆครับ สรุปคือ ตามที่บอกนะคือเซตนี้ สมดุล เซตนี้ถึกสาม turn เซตนี้ อ่า damage สาม turn เซตนี้ เพิ่มความโกรธ ulti บ่อยๆนั่นเอง เซตนี้สายควบคุม เซตนี้หลบหลีก เซตนี้ตีหมู่ เซตนี้อมตะ อ้าว ประมาณแค่นี้ รู้แค่นี้พอครับ นี่คือคุณสมบัติพิเศษ ในนี้นะครับ เท่าที่ผมเข้าใจนะ ไม่รู้ว่าตัวเองเข้าใจถูกหรือว่าผิดนะครับ เผื่อตรงไหนชุดไหนที่ผมเข้าใจผิดก็ คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับผม ส่วน อุปกรณ์บัวแดงนี่ น่าจะไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับ แต่น่าจะมีลูกเล่นเพิ่มขึ้นมาอีกเยอะอยู่เหมือนกัน เอาเป็นว่าบัวแดงไม่รู้นะครับ ก็คงน่าจะไม่ต่างจากของเดิมเท่าไหร่หรอกนะครับ แต่น่าจะมีลูกเล่นอะไรนิดๆหน่อยๆนะ สำหรับเซตบัวแดงนะครับ เอาเป็นว่าเซตนี้เอาไว้มีสักชุด แล้วค่อยจะอธิบายให้ฟังอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จบกันแค่นี้นะครับผม ผมก็ยังมีอยู่แค่ สี่ชุดเองนะครับ หนึ่งชุด สองชุด สามชุด สี่ชุด ก็ตีบวกได้แค่สองชุดเองนะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่ หลับฝันดีครับผม